เราทำไงต่อ
สำเนาเสร็จเนาะ
ปึ๊บ มันเอาแล้ว เราไปที่ Firebase
ใช่ใช่ไปที่ Firebase ครับ
แล้วไปที่นี่นะฮะ
ข้างบนข้างบนครับข้างบน go to go to go to console ใช่ใช่
อัน นี้นะฮะ ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ของท่านจะมีโปรเจกต์อยู่ บอทตรงนี้นะ
ของอ่าน ทำใหม่ได้ไหมครับ
ได้ก็ create เลย create new firebase project ครับ ซ้ายมือ นั่นก็ได้ เราเลย
อ่า
ครับ อันนี้ก็สร้างไปเลยตามชื่อบอทเลยก็ได้นะฮะท่านจะเอาชื่อบอทไหนมาทำเป็น webhook ก็เอาชื่อบอทนั้นมาสร้างเลยก็ได้
อืมมี Firebase นะชื่อว่า
ครับผม
Firebase เลย
อันนี้ของท่านสดมีแล้วเนาะตัวนี้ได้ละผมส่งให้ท่านสดละ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ของท่านนพดลก็มีละตัวนี้ Firebase อันนี้เป็นคอร์สเก่า
อืม หาว่าอย่างไงเออ
อันนี้สร้างใหม่เลยเนาะ
ทำไม ผมจำไม่ได้
โอเค ไม่เป็นไร ปุ๊บ ทีนี้ไปที่ตั้งค่าก่อน ตั้งค่าเราจะทำให้มันไปอยู่ provider ก่อนฮะ ไปที่ตั้งค่าก่อน
ตัวขยายใช่ไหมครับ
ของบอท ครับ ไม่ใช่ตัวตั้งค่าของบอทตะกี้ยังไม่เสร็จ
อ๋อของบอทของบอท
ไปตั้งค่าก่อน เพราะว่าเราจะต้องเอาให้มันไปอยู่ใน provider
เพิ่มไหมฮะหรือว่าไม่เพิ่ม
ไม่อันนี้กากบาทก่อนครับ delay แน่เลยผมว่า
ดีเลยเหรอครับ
ครับ ตอนนี้มันมีหน้า pop-up อยู่ โอเค ไปที่ตั้งค่าก่อนครับ ตั้งค่าขวามือ โอเค แล้วมันจะมีคำว่า messaging API โอเค เปิดใช้ แล้วก็เลือก provider ครับ กดตกลง โอเค ครับ จากนั้นนะครับ ให้ท่านไปที่ Firebase ก่อน
อืม
อันนี้ก็ตั้งโปรเจกต์ก็ชื่อบอทตาม ตรงกันเลย
Firebase เลย
ครับ
อืม เนาะ
ครับ อันแรกเลยครับ
นี่นะครับ default
ให้มัน default ไปเลยครับ Continue
New
ครับ
แล้วเราก็ ไปที่
ไปที่
real time
โอเคไปที่ view ครับ view in
view
ครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์real time database ด้านล่างฮะ โอเค แล้วก็กด create database ครับ โอเค ดีดีเหมือนกันครับ จะได้ทวนแล้วก็รวดของคอร์สวันนี้ได้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะลองเอามาเชื่อมหากัน
นี้ สิงคโปร์นะ
ใช้อันแรกครับ อันแรก
ได้อ๋อ USA
ครับ
อืม
Next enable แล้วฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยน false ให้เป็น true ไม่งั้นมันจะไม่ลงฐานข้อมูลครับ
นี่นะ
ได้ละ ทีนี้ไปที่
อันนี้
rule ไปที่ rule ก่อนครับ
รู
rules ข้าง
ฟังไหนฮะ
data ครับ แก้คำว่า false เป็น true ครับผม ทั้งสองอันเลยครับ
ครับ
แล้วก็ public เลยครับ โอเค แล้วก็ไปที่ data ครับ
Data
แท็บด้านบนฮะทีนี้ให้ท่านคัดลอกลิงก์ไปเลย
นี่ นี่ไหมฮะ
โอเค ครับผม แล้วก็ไปที่โค้ด
ที่โค้ด
แล้วก็เอามาวางตรงบรรทัด 23ครับ
นี้
โอเค จากนั้น
ก็เราเปลี่ยน
ไปที่ index ครับ index แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน Firebase
keyword มันคืออะไรนะฮะ keyword มันคืออะไรเนี่ย database ป่ะครับหรือว่า
Database ครับ นี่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 บรรทัด773ลบนี่ทิ้งก่อน
นี่นะ
โอเค แล้วก็ไปที่ Firebase ไปที่ฟันเฟืองฮะ แล้วก็ไปที่ Project Setting เลื่อนลงมาครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวคุณหมอเลื่อนลงมาแป๊บหนึ่งครับ
เรื่อง
มันจะมี coding เว็บ กดเลย แล้วก็ my web อันนี้ติ๊กก่อนครับ ตั้งชื่อแล้วก็ติ๊ก เป็น Firebase ก็ได้ แล้วก็ run app
นี่ดิสนะครับ
ครับ
นี่เนาะ
ครับผม run เลย
ครับ
register app เดี๋ยวรอแป๊บนึง อันนี้ ให้กด next ไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาก๊อป next ให้สุดก่อน next ไปเลย Next ไปให้หมดเลยครับ Continue เลื่อนลงมาด้านล่างครับ นี่ให้ copy config
ถูกไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
โอเค save
แล้วก็ deploy เลยครับ
ไม่ได้พอ
ทำให้ใช้งานได้ เอาลิงก์ webhook ไปใส่ให้บอทเลยครับ คัดลอกเลย ไปที่ตั้งค่าตรงนั้นก่อนก็ได้ใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ วางเลย
นี่นะ
บันทึก แล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับ อันนี้ท่านต้องไปที่ developer ครับ เพื่อจะไปเอาaccess token ของบอทเนาะ ไปกด use webhook ด้วยด้านบนฮะ แล้วก็
อืม
โอเค แล้วก็เอาไปที่ตั้งค่าครับ
ตั้งค่าที่ไหนฮะ
ตะกี้แท็บตะกี้ สไลด์มาอีกครับสไลด์มาอีกไม่ใช่ละ ข้างนี้ ตรงนี้ครับ
ที่ไหนเอ่ย
แท็บ1 2 3 4 5แท็บที่6แท็บที่7ครับ บนสุดบนสุดเลยครับ
เนี่ยฮะ บนสุด
ครับแท็บบนอะแท็บเบราว์เซอร์นี่ท่านเห็นลูกศรผมชี้ไหม
อืมหมดนี้ ใส่นี้
ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวรอไอคอนมันขึ้นก่อน
โอ้โหลืมใส่ไอคอน
เดี๋ยวเอาถ้าไม่ได้ใส่ไอคอน
ใช่ไหมใช้นี้
ครับโอเค
ใช้อะไร กระโดด
พิมพ์คำว่า Firebase bot Firebase ก็ได้ หรือว่าบอทอะไรที่ท่านจะใช้ก็ได้ ไอคอนเนาะบอทก็ได้
กระโดดกระโดดกระโดด
ครับ
บินก็ได้บิน
ครับ
เซฟ
ครับผม โอเคไปเปลี่ยนรูปก่อน
นี่ เปลี่ยนรูปก่อน
ครับ
เปลี่ยน เป็นยังไง basic setting อ่ะ ไม่ฮะ
ไปที่ตะเกียครับถูกแล้ว แล้วก็ไปที่ เดี๋ยวนะ หน้าแรก
อืมอืม
ตรงนี้ก็ได้
อืม
อันนี้ปิดเลยก็ได้ฮะอันนี้
มันจะมาไหมฮะอ๋อมันคนละอันกันเหรอ
อันนี้ปิดไปก่อนปิดไปก่อน
คนละอันเนาะคนละอันเนาะ
คนละอัน เดี๋ยวท่านจะงงเดี๋ยว refresh ก่อน มาไหม
เดี๋ยวเราไปตั้งค่าใหม่ มา
ลอง refresh ก็ได้ครับ
มาละ
นี่มาแล้ว ทีนี้ ลองกำหนด keyword ก่อนครับเนี่ย ท่านต้อง add เพื่อนก่อน บอทเนี้ย ไปที่หน้า developer
มีคนเข้ามาใหม่
นี่ครับ ครับ ไปที่หน้า developer เลยแล้วก็สแกนครับ
ครับผม
สแกนเรียบร้อยเนาะ
ฮะ
ทีนี้ท่านกลับไปที่ มันมีเฟกขึ้นไหมตอนที่ท่านสแกนนะครับมีเนาะ
หึ มีอะไรนะฮะ
ไปที่หน้าตะกี้ครับมันจะมีกำหนดสิทธิ์หน้ารูปโปรไฟล์ท่านจะขึ้น ข้อมูลผู้ใช้ มีไหม อ้าว ทำไมไม่ขึ้นมันจะต้องขึ้นเลยนะ
อืม
ข้อมูลผู้ใช้ขอดูข้อมูลผู้ใช้หน่อย อ๋อผมรู้ละ ไปที่ GS ก่อน แล้วก็ไปรันไอ้ database ก่อนฮะ ไปเลือกฟังก์ชัน เปลี่ยนดู get เป็นเลื่อนลงมาก่อนครับ
เลื่อนไปไหนฮะ
เลื่อนลงมาก่อนครับเลื่อนลงมาก่อน อันสุดท้ายฮะ
เนี่ยฮะ
นั่นแหละครับ
มันเอาไปทำอะไรครับ
ไปที่ firebase นะฮะมันจะไปสร้างฐานข้อมูลให้ ไปที่ real time database ครับ real time database มันจะต้องมี database ฐานข้อมูลขึ้นมี config แสดงว่าเลือกผิดอัน ท่านไปเลือกอีกอันนึง
อืม
issue อันสุดท้ายอ่ะเมื่อกี้ น่าจะเลือกผิด ไม่ใช่อัน
ผมเลือกผิดเหรอ
ฟังก์ชันเมื่อกี้ครับ
ผมเลือกผิดเหรอครับเลือกผิดอันไหนฮะ
ไม่ใช่ฟังก์ชันเมื่อกี้ครับ
ฟังก์ชันเลือกผิด
ใช่ใช่
อันนี้
เนี่ยอันสุดท้ายน่ะ
ผมต้องเลือกไหน อันนี้
ผมว่าท่านเลือกอันสุดท้าย มันจะต้องขึ้นว่า success นี่ตั้งค่าสำเร็จลองไปดูที่ Firebase อีกรอบนึง
ไหมหรือว่าไม่ใช่
มันจะต้องขึ้น ฐานข้อมูลตัวอื่นมาด้วย นี่มาละโอเคทีนี้ ท่านลองไปตั้งค่าใหม่ครับ เรา access token ไปใส่ใหม่ มันทับไปละไม่ไปที่หน้าระบบ ครับ
นี่ ไปถ่ายที่
ไปที่หน้าเว็บแอปไปที่ตั้งค่าครับ
นี่
วางใหม่ครับ แล้วก็บันทึก
สรุปคือต้องไป run อันนี้ก่อนเราไปแล้วก็มาเข้าตั้งค่า
ใช่ท่านทำผิดขั้นตอนมันก็เลยไม่ขึ้นตะกี้ เราไปดูที่ Firebase ครับมันมีฐานข้อมูลขึ้นหรือยังอันไหนที่ไม่ได้ใช้ปิดเลยก็ได้ท่านเดี๋ยวจะงง มาแล้วนี่โอเคทีนี้ถ้าลองบล็อกแล้วก็
นี่
add เพื่อนใหม่ครับ มันจะต้องเก็บลง Database
อืม
มาแล้วนี่โอเคทีนี้ไปดูที่ฝั่งของเว็บแอปครับไม่ต้องไปสนใจตัวนี้เดี๋ยวจะงง นี่มาละเห็นไหม
อืมฮะ
เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนอันนี้ถามว่าจริงๆมัน อ๋อนี่ต้องไปที่จัดการ keyword เนาะตอนนี้ท่านยังไม่ได้มี keyword ใช่ไหมฮะนี่ยังไม่มี นี่เป็นเมนู12ก็คือยังไม่ได้เอามาใส่อันนี้ยังเป็นของผมหรือว่าของท่าน นี่
ทดสอบ
ทดสอบทีนี้ถ้าเราไปเปิดสิทธิ์ ให้ใช้ key ทดสอบได้ ปึ๊บบันทึก เรียบร้อย ท่านลองพิมพ์ว่าทดสอบดูซิว่าได้ไหม เดี๋ยวก็ต่อเนื่องได้เลยนะครับเดี๋ยว คอร์สนี้เป็นคอร์สเดิมเนาะนะครับหลายท่านน่าจะมีละคอร์สนี้นะครับ ทีนี้นะครับกำหนดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่ม นะครับท่านกดเพิ่ม แล้วเราจะวาง JSON นะครับที่เราได้ image map เนี่ยเอามาใส่ตรงช่องคำสั่ง JSON เนี่ยนะครับ ซึ่งนะครับเราจะได้หลังจากที่เราเรียนจากคอร์สวันนี้เสร็จ นะครับท่านสามารถเอามาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กำหนด
โอเคฮะ
keyword เพื่อที่จะให้เขาพิมพ์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ให้มัน ส่ง image map ออกมานะครับอันนี้เป็นเชิงประยุกต์
ครับ
กับโปรเจกต์เก่า นะครับแล้วก็ที่เราจะสอนกันวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่ง
อืม
โค้ดให้นะครับเดี๋ยวคุณหมอรวบแชร์จอเลยก็ได้นะครับ
ผม stop เนาะ
จะได้ต่อเนื่อง
อ๋อได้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 ครับ
ครับจะได้ต่อเนื่อง
ฮะ
โอเค วันนี้วันที่
14ครับ
14นะครับ14 กันยายน 2568
งั้นอาจารย์ stop ผมก่อนไหมครับที่อาจารย์สอนเมื่อกี้
นะครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องส่งได้เลยครับ
อ๋อ หมายถึงว่าที่อาจารย์ record อะ
ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Image Map นะครับแล้วก็โค้ดที่ของคุณหมอเนี่ยนะครับ ทำตอนตะกี้นะครับเป็นโค้ดเก่านะครับแต่ว่าเราจะเอามาผนวกร่วมกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งโปรเจกต์ให้ในที่แชทนะครับสามารถสำเนาได้เลยนะครับ แล้วก็ผมนะครับจะ ทำนะครับ ให้ทำ ไปทีละ step นะครับ พอได้ตัวนี้นะครับให้ท่านสำเนานะครับให้ท่านสำเนาโปรเจกต์ก่อนนะครับให้เป็นของท่าน เดี๋ยวให้คุณหมอลบ แท็บปิดแท็บที่ไม่ได้ใช้ออกได้เลยฮะ Firebase ไม่ได้ใช้ละปิดเลย
นี่เป็นไหมฮะ
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะอันนี้เก็บไว้ก่อน
นี่เป็นไหมฮะ
Firebase ปิดเลยก็ได้ฮะ อันนี้ปิดเลยอันนี้
อันนี้ไอ้เจ้าเมื่อกี้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แล้วก็แถบด้านหน้าละฮะ แถบด้านหน้าหน้าสุดอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ ปิดเลยก็ได้อันนี้ โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อนโอเคแล้วก็ ไอ flaticon ก็ปิดเลยก็ได้ครับ อันนี้ของผมเนอะ อันนี้ปิดเลยโอเคจะได้ไม่ ลบ โอเคนะครับอันนี้คือโปรเจกต์ใหม่ของวันนี้นะครับเป็น ระบบนะครับการ generate นะครับการสร้าง image map นะครับ ทีนี้มาดูที่ Tool หน่อยฮะ Tool ด้านล่างครับ
อาจารย์
ถูก
แท็บ Tool ด้านล่าง
อาจารย์ธีรพงศ์ครับขัดนิดนึงอาจารย์อาจารย์
ครับ
stop stop แล้วบันทึกใหม่ดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมันครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ stop อันที่ผมเรียนเมื่อกี้
อ๋อ stop เนาะเริ่มใหม่เลยไหม
ได้ได้ครับ
อ่า
ไม่ผมว่าจะเอาตัวนี้เป็นคอร์สต่อเนื่องเลยเพราะว่ามันจะได้ผนวกกับไอตัวโปรเจกต์เก่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อจะ
เพราะว่ามัน
อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันจะได้ย้อนหลังไปเผื่อใครทำไม่ได้จะได้ย้อนหลังไปได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋ออ๋อโอเคครับ
เพราะว่าตอนนี้ไอผมจะเอาโปรเจกต์ที่เรียนวันนี้เอาไปใส่กับโปรเจกต์อันเก่าด้วย
อ๋อ
ก็จะเป็นคอร์สต่อเนื่องเลย เป็นคอร์สประยุกต์ให้เผื่อบางท่านเนี่ยที่อย่างของท่านสดเงี้ยเรียนไปแล้วเงี้ยครับก็อยากจะเอาไปประยุกต์ต่อเงี้ยเพราะอย่างของท่านเฉลิมพันธ์เงี้ยนะครับหลายท่านที่เรียนคอร์สวันนี้ก็มีคอร์สตัวนี้เรียบร้อยละไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคต่อได้เลยครับไม่เป็นไรก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราจะเรียนวันนี้นะครับส่วนที่ deploy ตะกี้เป็นโปรเจกต์เก่านะครับถือว่าเป็นทบทวนไปนะครับ โอเค หลังจากสำเนาเสร็จนะครับ สำเนาเสร็จปุ๊บ สังเกตนะครับมันก็จะมีตัวนี้ที่ผมจะสอนให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะเอามาตัดแถบสีเทานะครับแล้วก็อันนี้เป็น โพสต์นะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น template ของ Image Map นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Postman นะครับก่อนที่เราจะไปเรียนของคอร์สวันนี้นะครับเดี๋ยวนะครับผมจะสอนเรื่อง ยิงนะครับ ยิงตัวนี้นะครับไปที่ Postman ก่อนนะครับให้รู้หลักการก่อน แล้วก็ค่อยย้อนกลับมาที่โค้ดที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านคุณหมอนะครับ คลิกที่ตัวนี้ก่อนนะครับไปที่ Image Map วันนี้จะละเอียดหน่อยนะครับ ถือว่า
อาจารย์ครับผมขออนุญาตวันนี้ผมอยู่ถึงได้ถึง3 ทุ่มขอค่อยยังไง เดี๋ยวผมอาจจะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาจอผมก็ได้มา
ได้ได้ โอเคครับ
ไม่เป็นไร
งั้นผม stop ไปก่อนนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไม่ทันท่านต้องไปดูย้อนหลังเองนะฮะ
ได้ได้ได้ใช่
โอเคเพราะบางทีมัน อันนี้ผมกะจะให้ท่านเอาไปใช้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่ผมก็อยากทำงานแต่ผมมีเวลาถึง3 ทุ่มนะ
ไม่เป็นไรงั้นขอ stop แล้ว